Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
เก็บทุเรียนไปไว้ห่ม อ่าฮะอ้อมข้างเจ้าของแล้วลงหม่องใดมาทีนี้ ดีนะบ่เอาหัว
ยังบ่เด้
<laughs> ฮ้อนแดด
อัปเดตต่ออีกสักน้อยมื้อนี้ก็เลย บ่ทันได้มีเวลาตัดต่อเอามาฝากพี่น้องด้วย สำรวจพื้นที่สวนโคกหนองนา เอา ปลูกต้นไม้ไว้ สิไปเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดกำแพงได้จังใดซั่น ถ้าต้นไม้สักเขามันติดแดนพี่น้อง ไป เบิ่งนำกัน หัวอาหารแขวนไว้ทั้งต้นลำไยพี่น้อง หัวอาหารแขวนไว้ทั้งต้นลำไย เห็นไหมว่ามันติดเลยอ่ะ เนี่ย มันจะเอาแมคโครมาขุดหลุม เทคานได้ยังไงเนี่ยมันติดเลยเนี่ย มันปลูกติดแดนเลยนะ แล้วมันจะให้เราขยับที่เข้ามาแล้วก็ทำป้าเราก็เสียเปรียบสิ กำลังจะให้คนออกไปตามมา ตั้งตรงไหนเนี่ย
เดินหน้าไปแล้ว
โน่นน่ะ อย่าไปริมโน่นมากนะ อย่าไปริมโน่นมากนะดินมันยังไม่แน่นดีนะ
แน่แล้ววางในบอลลูกบอลยก ชาวบ้านพุ่นยก
ต้องตั้งหมดนี่ป่ะแม่เด้อ
ฟังไม่ได้บางหัน
อะ
ลุกโน้มันเดียวลุกได้มันหัน แล้วเกิดมา นี่ได้บนนี้ละ บ่บนนี้ก็พูด เพราะมันหันมันดินถมไม่ได้มันอยู่สุดต้นอันนี้มันของเก่ามัน
ตั้งนี่ดิ
โอ้คือบวมขึ้นมานั่นวะ มันลดหุ่นมายามใดวะ ลดหุ่นมายามใดยามใดนี่
หายแล้ว
หายแล้ว
นี่แหละ ไม่ได้องศามึงอย่าไปมินทั้งนั้นหลายกูยันดินมันสุดลง เออ นั่นละพอ ทำนี่เราก็ทำหน่อย
อ่านมันเคยเห็นเขา
โอ้ย นี่เป็นกี่น้อยก็ต้องเกิดมาใหม่ มันเป็นไงมาตั้งพังน้อยๆบ่แม่นแล้วถ้าเกิดใหม่เพิ่นแล้วมัน
เอากล้วยแบบนี้บ่ได้บ่
เอาองศาตะวัน เดี๋ยวบ่ได้แสง
มีเบอร์โทรพร้อมนะ เกิดมีปัญหาก็โทรไปหา พ่อบ่อยู่นี่ก็ค่อยเบิ่งเองนี่
ว่าจังได
ว่าจังได เขาเฮ็ดสำเร็จมาแล้วเพราะมันว่า3 ชั่วโมงแล้วเนาะ
ว่า3 ชั่วโมงว่าซั่น
โอ้ เนี่ยตอหม้อสิ
มึงว่าบ่
โอ้ตอหม้อมันโอ
มึงว่าบ่3 ชั่วโมง้ บ่ถึงครับ เดี๋ยวมันก็สิหนีเลยนี่ระวัง
อันนี้ก็ซ้ำแล้ว
เดี๋ยว
<laughs> กลับไปแล้วอย่าลืมบอกหัวหน้าล่ะ ว่างวันไหนให้วิ่งเข้ามาคุยกันหน่อย
ลมบ่ว่างหรอกเดี๋ยวเบิ่งงานมัน
ร้านเปิดไหมลูกน้องที่มาหลายแท้เอ้ยลูกค้าคือสิหลายแท้
เอามันก็สิมีอยู่แล้วล่ะมันได้เปิดร้านได้
ว่าคนมาหันใส่ ท่อนใหม่กูนี่ก็ ลอยไปลอยมาเพราะให้ไอ้นั่นอยู่เด้เนาะเพราะให้ปลามันได้ลบได้ดีอยู่เด้ ไปเอาเงานั่นมากอันผู้ใหญ่น้องให้นะ เอามาลง
ไปโค่น
เจ็บปวด <laughs> ห่วงตะขอบสาวยานก็ตกส่วนลงไปหาน้ำ
บ่
ปุ่นปลาทับทิมเล่นรวยรวยรวยคือบ่เห็นปลานิ่นมาพอ
ปลานี่กินกันหลายนี่ปลาตัว
ปลาทับทิมอ่ะ โอ้ยทับทิมมากินเก่งกินผักอ่ะ ยังบ่เห็นตะเบิกกันล่ะ
เห็นเนาะคันที่เบิ่ง บ่กินให้อิ่มแล้วก็มากิน
ต้นหยัง มันยื่นมาลิ ตัดออกแล้วโม่ได้ยื่นออกมาตัดไม่สิตัดออกได้เบิดแล้ว นายกชินเขามาเบิ่งว่าเมื่อวานเนี่ย
ใช่ ฮะ
งานผ้ามานายกชินมากับ
เจ้าห้องเจ้าบ่ให้กูง่าย
เลขาบ่
ยับที่ว่าเนี่ยมันเคยขยับแม่นบ่มันคือเว้าคือบักมันเข้มแท้น้อวะ
<laughs> แล้วมายางเบิ่งแล้วว่าที่ถึงไหนบอกนี่แหละสุดนี่แหละ เสามันก็ปักอยู่หันเนาะ ถึงเสียกไปหัน
ที่มัน เสานี่ตั้งได้แต่ห้ามขยับออก เดี๋ยวมีปัญหา
เออ บ่ไปขยบ่ไปขยนั่นออก
อันนี้ท่อไฟนี่ท่อเขาหรือ
ไหน พอเขาตัวต้นลำไยเขาอยู่นี่ นี่ยื่นออกมานี่ตัดได้เบิดน่ะฮอดปลายพุ่น <laughs>
มันละว่าอยากขายที่
แล้วว่าจะมันจะเอาแบบนั้นมาตั้งโลด
เบิ่งอะเนาะ ก้อนเห็นไหม
เบิ่งไว้ใช่หรอ
เออเพราะว่ามันเห็นมันเฮ็ดไว้แล้ว
เขี่ยมนึงก็เขี่ยมข้าวเดียวเถอะละทีขานี่
โอ้ยก็บ่พอมือแล้วตัดแล้วก็บ่พอมือได้ละ เฮ็ดบ่มีขอบทำไม แผงว่างไว้สิจ้ะคันพ่อเฮ็ดพ่อเฮ็ดขอบรอบเลยดิ
โอ้ฮ้อนแดด
บ่ให้ลงได้ล่ะ
แดดไหม้ขาก็ นี่เขาห้อมกัน เอาอีพ่อ คือบ่ซอยเขาจับสายแล้วคือนั่งเบิ่งซื่อๆ บาดว่าจะเป็นงูหลาม เฮ้ยพ่อเก็บอันนี้แน่นี่เอิ้นบักแหละไป กระดาษ
บ่เดี๋ยวเขาก็เก็บพวกนี้เดี๋ยวเขาเก็บ
พลาสติกเนี่ย เอิ้นปิว มันที่ปิวลงคลอง บ่ได้เด้อขันตลาดอยู่นี่มันย่างเก็บเราเด้เนี่ย
บ่ได้แล้วบอกข้าง
มันเห็นมาได้แล้วมันย่างเก็บเลยเด้เนี่ย เก็บใส่ย่างไว้นะพวกเรามันปิวไปทั่วทีบเด้อ
จับโจกช่วยกูหน่อย เอ้ย
อืม
ให้ออกก็ออกให้เขาก็เขา
คือบ่ให้บักแรงเฮือนบักเป็นมา เก็บอัน
ทีนี้เห็นแปลไอ้แนวครอบหัวกะโหลกหุ้มหัวกะโหลเนี่ย
เออได้ยินอยู่
มันต้องห่มไว้เพราะห่มมัน ไปตันเนี่ยมันตันแล้วมันยากที่หลังเนี่ย
มาเมื่อเช้าคือบ่เอามานำกันเนาะ
ก็บ่ทันออกมาแล้วเนาะว่าเขาจะมาแบบไหน ต้องดูลีลาเขาก่อนตัว
เอามามันก็บ่เสียหายดอกบ่แม่นหาบ่พอว่ะเนาะ
โอ้ยมันหาบ่พอก็จะไหนมันอยู่เทิง
มาละมึง
บ่
อยู่ในคอกเป็ดนั่น
ว่าตานั่นหาบ่พอบ่น้อ
เออประมาณละล่ะ หาบ่พอแล้วก็ทำท่า
มากูเป็นคนเอาไว้เองเด้คุณเนี่ยมันเอามาแล้วคุณมันเอามาจากอันบนมันเอามาสามหุ่นบ่
นั่นล่ะ เอามาจากอันก็บ่เป็นหยังได้เอากลับขึ้นไปไว้ได้คือเก่า
อ๋อมันสิขั้นโยนเขาแล้ว
พุ่น มีการขี้ข้านอีก ตะหม้อเห่าจน
มันแตกแล้วเคาะ มันบ่ตรงกัน มันอันแรกว่ามันว่า แม่นบ่
นะครับ
ก็หม้ออันแรกบ่
ตะหม้อ
บ่
โอ้
มันเพจมันไปซื้อร้านเก่าล่ะ
บ่
แต่หัวมันบ่ตรงกันจักเที่ยแหม แล้วแบบเฮามันเฮ็ดแบบ แรกๆเลยแต่นี่
มันต้องอันล่างกับอันบนเนี่ยเอาน็อตจับใส่กันไว้ก่อน
แม่นครับมันมีแบบเพเด้แบบเพกับน็อตคันนี่แหละแล้วค่อยมานี่เพจ
ให้มันเป็นคู่ให้คู่มัน
แต่บัดตาเนี่ยมันบ่ตรง
ทนไฟ มันปลิวลงคลองพอ โอ้มันก็บ่ต่างกันกับมึงดอกมึงก็คือกันนั่นล่ะ
มาเลยข่อยบ่มา บ่มาคือบ่มาเลยนั่นน่ะ
ยังไปดักปลาใส่นั่น
ตักปลายังบ่หัวกะโหลก
บ่ อันเก็บอันพลาสติกไว้นั่นน่ะมันปลิวลงคลอง เอาวางไว้ไปปลิวเอาเก็บ
อันนี้เดี๋ยวเขาสิเอาห่อดอก
ไล่เก็บมันปลิวลงคลองน่ะโอ้
ห่อนสั่น
ก่อนเขาสิลงคือก็ใหญ่เขาห่อหัวกะโหลกเขาก่อน
เก็บรวมอันใส่ ถุงใส่ยังไว้ เดี๋ยวมันปลิวลงคลองน่ะมันละลายซาได้พลาสติกเนี่ย เมืองนอกเขาบ่ให้มีเด้
เหมือนเมืองใน
โอ้ยขันตลาดยางมาเนี่ยเราเก็บแล้วเนี่ย
เก็บไว้แล้วคนยาวได้เด้
โอ้ยก้อนยายังบ่ได้เด้อ ขวดเปล่าก็บ่ได้นะเก็บนะเขาทำความสะอาดนั่น
เขาสูบยาทิ้งเด้แต่มันบ่ทิ้งเด้มันไปเห็นของเขามันก็เก็บเด้อ
เก็บเบิดอยู่หุ่นเขา
ใส่กระเป๋าเสียของไว้
ไทยตาหนูเขาป้าน่ะยังเหมือนเฮ็ดขวดน้อยๆอ่ะให้หนูไปอันไว้ใส่กินยาเลย
โค้งนี่ดิ โค้งสายยาง
มันไล่เก็บให้มันเบิดอ่ะ เก็บให้เบิดโลดว่างอยู่นี่นี่
เดี๋ยวเก็บทีหลัง
เก็บหมูไกลๆก่อน
ลงล่างไม่รู้ลงล่างเลยลงไหนบ่ เอาลงล่างดู วางกันลงกันดินรถ เนี่ยจับไว้มาดู
เนี่ยมัน
ต้มอน่ะ
เนี่ยเห็นมอนมาปลูกตะไคร้ไว้อยู่เนี่ยมันไปทางใดแล้วนะ
ได้บ่เนี่ย ไม่รู้มันกูสิต้อพี่โลดนะ
มันปลูกไว้ชอบนิดนึงอ่ะ
เนี่ยมึงเสียวลงไงตีน่ะ ถ้าเอาลงเอานี่หุ่มก้อนนี่ ฮะ เอาอย่างนะ
เอายัง เอาเขาบ่ เอาลงไปกับจิบ่อัน มียังให้มันลอยอยู่ในน้ำบ่พอ
พี่เฮ็ดอยู่พี่กับพี่เขา เป้ของผมพอกระโรยเขาเนี่ยเอาเขาเสียลงไปเนี่ยกูว่ามันบ่เคยเฮ็ดเด้ กูเหลือบางคนฮะ กูเหลือบางเฮ็ดปลามันบ่เป็นหรอก
แล้วก็เปิดใส่ดิ
คือเหมือนมันคือเหมือนแบบลอกตัดฟ้าอะ
เอาทุกคนเลยนะเอาหัวใส่ลงไปเลยเอาสิ
กันพวกฝุ่นอะไรเข้าไปหัวกะโหลกไง อืม กันเนี่ยเป็นกันเนี่ยหมดแล้ว คิดแต่แนวเดียวนั่นภูเขาฝุ่น ไม่เนาะ